อาจารย์อะลงคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ เครื่องเก่าอะมีโปรแกรมทำเลขบาร์โค้ดอยู่ ถ้าเราเอาเลข 12 หลักข้างหน้าไปกรอกลงไป เลขสุดท้ายจะเหมือนเลขของเพื่อนเลย ก็คือต้องดูเอาเลขของเพื่อนอะ12 หลักแรกไปใส่ปุ๊บ แล้วมันก็จะออกมาเป็นเลขสุดท้ายให้นะคะ อันนี้ก็คือบอกเป็นความรู้ว่าเลขสุดท้ายอะเราไม่จำเป็นต้องคิด เราไม่จำเป็นต้องใส่ให้มัน แต่ว่าระบบจะเป็นคนทำให้ อันนี้พูดถึง 13 หลัก ส่วนหลักแรก 14 ตรงนี้ที่เมื่อกี้ไม่ได้พูดถึงนะคะ ถ้ามันมีเลขรหัสข้างอันตัวแรกโผล่ขึ้นมา ตัวย่อมันคือ LV LV คืออะไร ไม่ใช่หลุยส์วิตตองนะ LV คือ Logistic Variant นะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรหัสบรรจุภัณฑ์ เป็น Packaging Indicator ของเขานะคะ ตัวแรกนะ เลขตัวแรกเขาเรียกว่าเป็นรหัสบรรจุภัณฑ์นะคะอ่ะ อันนี้คือเป็นความรู้มาสอนให้ว่าเลขที่อยู่ในบาร์โค้ดของเราเนี่ยมันมีความหมายนะ เวลาเราไปซื้อของต่างๆ เราจะได้สังเกตได้นะคะว่าทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขธรรมดา เวลาที่เครื่องอ่านมาทำงานเนี่ย เราสแกนบาร์โค้ดไปปุ๊บ มีตัวเลขไม่พอ มีแท่ง แท่งสีดำกับแท่งสลับสีขาวเนี่ยก็หมายถึงตัวเลขนั่นแหละลูก แต่เอาตัวเลขมาทำให้อยู่ในลักษณะของแท่ง แล้วเวลาที่เรายิงเลเซอร์ไปเนี่ย แสงตกกระทบปุ๊บสะท้อนกลับคืนไปที่เครื่องเนี่ย เครื่องจะไปทำอะไร เครื่องอ่านจะไปดึงเอาข้อมูลของเลขพวกนี้ขึ้นมาบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เหมือนขวดน้ำเพื่อนเมื่อกี้ ถ้าอยู่ที่เซเว่นเขายิงบาร์โค้ดไปปุ๊บ มันก็จะมีข้อมูลของน้ำดื่มคริสตัลปริมาณเท่านี้คือขวดขนาดเท่านี้ ราคาเท่านี้ 1 ขวดขึ้นมาบนจอของพนักงานเซเว่น บาร์โค้ดเนี่ยนะคะ มันก็มีหลายแบบที่นิยมที่เป็นสากลคือแบบ 13 กับ 14 หลักใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะมีบาร์โค้ดที่เป็นลักษณะแบบนี้ดู เป็นบาร์โค้ดแบบมีตัวอักษรประกอบ แล้วก็มีบาร์โค้ดหลายหลักด้วยกัน ซึ่งบาร์โค้ดตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นแบบ GS1 128 ตัวนี้นะคะ มันเป็นบาร์โค้ดที่เขาเอาไว้ใช้ติดกับตู้คอนเทนเนอร์ ตู้คอนเทนเนอร์เอยหรือบางทีเขาติดกับพาเลทแปะลงไปที่พาเลทนะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ในการขนส่ง เอาไว้ใช้ในคลังเนาะ อันนี้คือบาร์โค้ดนะคะ ทีนี้ B บาร์โค้ดก็ต้องมี QR code ลูก QR code นะคะ QR code เป็นบาร์โค้ดแต่เป็นบาร์โค้ดแบบ 2 มิติค่ะ ซึ่งรูปร่างของมันเปลี่ยนไปเหมือนที่เด็กๆเห็น รูปร่างของมันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นสีดำสีขาวเหมือนเดิมนะคะ เวลาจะอ่านข้อมูลต้องใช้เครื่องหรือแอปพลิเคชันที่มี การสแกน QR ได้ แล้วก็ต้องใช้กล้องไหมต้องใช้กล้องที่อยู่โทรศัพท์เนี่ยนะคะ QR ก็คล้ายๆกับบาร์โค้ดแหละในการเก็บข้อมูลได้ แต่เก็บข้อมูลได้เยอะกว่า เก็บข้อมูลได้ไวกว่า ง่ายกว่า มีลูกเล่นเยอะกว่า สามารถที่จะเก็บเป็นลิงก์ URL เข้าเว็บต่างๆ หรือเป็นข้อความต่างๆ หรือเป็นเอกสารต่างๆได้ เด็กๆเคยสแกน QR แล้วพอสแกนปุ๊บ มันลิงก์ไปเป็นเอกสารไหม ต้องเคย ต้องมีอาจารย์ในมหาลัยเวลาสอนเขาก็มีการสแกน QR code เหมือนกัน พอสแกน QR code ปุ๊บ มันจะเป็นลิงก์ URL ให้เรากดเข้าไปยังเว็บไซต์อื่นๆ ได้ทันที หรือเป็นการสแกน QR code เพื่อแอดไลน์กัน ที่เด็กๆใช้กันโดยทั่วไป อันนี้นะคะก็มีประโยชน์มากเหมือนกัน รวดเร็ว การอ่านข้อมูลผ่าน QR code เนี่ยไวมาก เด็กๆเคยไหมเราจะสแกน QR แค่เราเอาแบบกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ในแอปของเราอะ ไปวางไว้ใกล้ๆ หรือเข้าใกล้ QR code อะแป๊บหนึ่งมันลิงก์กันเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นบาร์โค้ดไม่เร็วเท่านั้น ความหมายก็คือว่า ตัวบาร์โค้ดเนี่ย เวลาหนูอ่าน เครื่องอ่านเนี่ย สมมติมืออาจารย์เป็น เวลาอ่านต้องขนานอย่างนี้เลย ขนาดอย่างนี้เลยค่ะ เด็กๆเคยเห็นไหมเวลาเราเอาสินค้าไปคิดที่แคชเชียร์แล้วพี่เขาสแกน QR code ไม่ได้อะเคยบ้างไหมแบบต้องสมมติว่าถ้าเป็นถุงขนมที่มันพับๆอยู่ เขาก็ต้องแกะออกมา หรือทำให้มันเรียบที่สุดหรือตึงที่สุด เพื่อที่จะเอาไปคลึงกับเครื่องอ่าน หรือขวดน้ำเหมือนกันเนี่ย ออกจากตู้เย็นมามันเปียก บางครั้งพี่เขาต้องเช็ดก่อน เขาถึงจะสแกน QR ได้ อันเนี้ยเอ้ยไม่ใช่สแกน QR สแกนบาร์โค้ด อันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของบาร์โค้ดนะคะ บาร์โค้ดเวลาอ่านต้องอ่านแบบตั้งขนานอย่างนี้เลย ตั้งฉากออกมา แล้วก็ถ้ามีอะไรมาเกาะเนี่ย อ่านยากนิดนึง ฝุ่นก็ไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้ ไอน้ำก็ไม่ได้ แล้วก็ต้องอยู่ คืออาจารย์เคยซื้อของแมคโครอะแล้วมันเป็นของชิ้นใหญ่มากอะค่ะ บาร์โค้ดมันติดอยู่แบบ พนักงานต้องหา แล้วก็ต้องหันเอาบาร์โค้ดมาใกล้เครื่องอ่านให้มากที่สุด แล้วก็ถ้ามันอยู่ล่างสุดก็คือต้องลงไปนั่งอ่าน คือมันจะลำบากนิดนึงตรงนี้ ห้องนี้ก็มีบาร์โค้ดนะ ตรงเสาไฟตรงนั้นนะคะ มีการแปะสติกเกอร์บาร์โค้ดอยู่ เป็นการ identify ว่านี่คือห้อง 110 ของตึก 2 อาคารอะไรในมอรังสิต ก็เป็นการ identify อะไรอีก ห้องนี้มีเก้าอี้กี่ตัวเขาผู้พันของเขาเขาก็ต้องเก็บข้อมูลเหมือนกัน ห้องนี้ก็มี เวลาอ่านก็ต้องอ่านแบบขนานเลยค่ะ แต่ แตกต่างจาก QR ยังไง นี่ค่ะ QR code ของเขาก็คือว่าข้อมูลเนี่ยมันเข้าถึงได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน มันจึงไม่แปลกเลยที่บางทีเราเปิดอุปกรณ์ที่จะสแกน QR เนี่ยกรอบสี่เหลี่ยมของเรามันยังไม่ทันจะครอบสี่เหลี่ยมของ QR เลย ก็สามารถอ่านข้อมูลได้แล้วก็คือไวมากนะคะ มันค่อนข้างที่จะไวนิดนึง อุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยจำเป็นต้องมีกล้องอ่ะอย่างน้อยอ่ะอย่างในไลน์เนี่ย เวลาที่เราจะสแกน QR code นะคะ มันจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราเอาแบบเอาไปเข้าใกล้ QR code ยังไม่ทันจะอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเลยอ่ะ ก็อ่านค่าได้ละเร็วมากนะคะ แต่ถ้าเป็นบาร์โค้ดอ่ะ โอ้โห เขาเรียกว่ามันเป็น one dimension ค่ะ มันได้แค่ที่เดียวอ่ะ มันได้แค่ทางเดียวอ่ะ มันต้องขนานเท่านั้นนะคะ ถึงจะสามารถอ่านบาร์โค้ดได้ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันของทั้งตัว QR code แล้วก็บาร์โค้ดนะคะ ตัว QR code นะ มันถูกพัฒนามาและคิดค้นโดยคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นอักขระตัวแรกๆที่มันอ่านได้จะเป็นพวกอักขระญี่ปุ่นทั้งหมดนะคะ เก็บอักษรทุกอย่างจะเป็นญี่ปุ่นทั้งหมด แต่ว่าตอนนี้ได้หมดทุกอย่างแล้ว แล้วมันก็สามารถที่จะเก็บตัวอักษรได้เยอะผสมกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหรือว่าตัวเลขนะคะ ได้แบบเป็น 7,000 เนี่ย 5,000 7,000 ตัวอักษรเลยนะคะ ตัวเลขก็ได้ ก็คือมีประโยชน์มากกว่าบาร์โค้ดเยอะเลย เก็บข้อมูลได้เยอะกว่านะคะ ทุกวันนี้เนี่ยมีการเอา QR code มาเป็นเครื่องมือทางการตลาดอย่างหนึ่งในการสื่อสารกับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายของ การโฆษณา หรือการสื่อสารต่างๆ เห็นไหมลูก อันนี้คือประเทศญี่ปุ่น ออฟฟิศของเขาเนี่ย กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นบริษัทที่ทำบาร์โค้ดทำ QR code เอา QR code มาแปะไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้กำลังสแกนเพื่อซื้อสินค้า ซื้อผ่าน QR code นะคะ หรือถ้าเราอยากจะให้ใครหรือลูกค้ารับรู้ข้อมูลต่างๆ มี QR code แปะไว้ อาจารย์เคยเห็นโปสเตอร์หนังอะแล้วสแกน QR code พอไปสแกนปุ๊บ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้จะขึ้นมาในมือถือของเราหมดเลยค่ะ เนื้อเรื่องเป็นยังไง เรื่องย่อเป็นยังไง ใครแสดง เข้าโรงวันไหน อะไรยังไงก็คือหมดเลย เอา QR code มาใช้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดคลิปให้ดูว่ามันจะมีคลิปที่เขาใช้การสแกน QR code ซื้อของอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูบาร์โค้ดต้องมีเครื่องสแกนบาร์โค้ด เครื่องสแกนบาร์โค้ดมีทั้งแบบพกพาค่ะที่มือจับได้ แล้วก็ติดตัวเราไปได้ กับอันที่สองเป็นแบบ fixed positioning ไหนๆก็จะต้องแนวข้อสอบอยู่แล้วอ๋อแต่ว่าอันนี้อยู่ในปลายภาค ยังไม่ต้องแนวก็ได้ค่ะ บทนี้อยู่ในปลายภาคนะ บท midterm จะอยู่แค่ 4 บทแรกนะคะ เดี๋ยวตอนนั้นค่อยแนวให้อีกที ถ้าเป็นแบบ fix หรือแบบติดลงไป เครื่องสแกนบาร์โค้ดส่วนใหญ่ที่เป็นแบบ fix จะอยู่ในโรงงานหรืออยู่ใน warehouse นะคะ อันนี้ก็คือติดอยู่ตามสายพาน อันนี้ก็ติดอยู่ตามสายพาน อันนี้ก็สายพานเหมือนกัน เวลาที่กล่องมันวิ่งผ่าน มันจะหยุดตรงที่มันมีตำแหน่งของเครื่องอ่านแล้วก็สแกน หรือถ้าเด็กๆสังเกตเคาน์เตอร์แคชเชียร์ของ Max Value หรือ Big C อ่ะ เครื่องสแกนบาร์โค้ดของเขาจะติดไว้ที่โต๊ะแคชเชียร์เลย เคยเห็นกล่องสี่เหลี่ยมที่ตั้งขึ้นมาบนโต๊ะแคชเชียร์ไหมคะ แล้วเวลาที่เขาหยิบสินค้ามา เขาจะต้องหยิบสินค้าเอาไปใกล้ๆกล่องนั้น กล่องนั้นน่ะคือกล่องที่มีเครื่องอ่านบาร์โค้ดอยู่ ถ้าเป็นที่แมคโครเขาจะใช้แบบข้างบน ถ้าเป็นที่แมคโครเขาจะใช้แบบเป็นมือจับแล้วก็ยิง เพราะว่าที่แมคโครไม่มีโต๊ะแคชเชียร์ เป็นแค่แท่นขึ้นมาที่วาง เขาประหยัดเนื้อที่เนาะ เขาใช้แค่ตัวโต๊ะแคชเชียร์แล้วก็ตัว stand แคชเชียร์ขึ้นมาแล้วก็มีคนไปยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ ก็คือมี 2 แบบนะ มีแบบพกพากับแบบ Fixed Positioning นะคะ ทีนี้เครื่องอ่านของบาร์โค้ดมีหลายแบบ มีตั้งแต่แบบ Pen Scanner เด็กดูนะ Pen Scanner ก็คือเป็นแบบหัวปากกาค่ะ หัวปากกาที่มันมีหัวเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆปากกาเลย แต่ว่าตรงปากกาเนี่ยมันจะมีช่องที่ให้แสงเลเซอร์ยิงออกไป แล้วก็ลากอ่านได้ น้ำหนักเบาพกพาได้ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกอันนึงเป็น slot scanner ค่ะ slot scanner คล้ายๆ เครื่องสแกนบัตร เครื่องรูดบัตร บัตรสมาชิกลูกสังเกต บัตรสมาชิกอะไรอะบูธวัตสันหรืออะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเขาไม่อยากลงทุนให้เป็นการฝังชิปลงไป เขาจะใช้วิธีการติดบาร์โค้ดไว้ที่บัตร แล้วก็รูดเอา รูดผ่านเครื่องบัตรปึ๊บข้อมูลก็จะโชว์ขึ้นมา บนหน้าจอว่านี่คือสมาชิกคนนี้นี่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 มียอดในการซื้อที่ผ่านมาเท่านี้เท่านี้ มีแต้มสะสมเท่านี้เท่านี้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น slot scanner เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่เป็นการอ่านจากบัตรนะคะ โดยต้องมีการรูด ต่อมา เครื่องอ่านสองอันนี้เรายังอันแรกไม่ค่อยเห็น อันที่สองที่เป็นสล็อตเรายังพอเห็นอยู่บ้างนะคะ ส่วนอันที่สามเป็นแบบ CCD Charge Coupled Device Scanner ค่ะ ตัวนี้เป็นทั่วไปเลย เป็นแบบถูกหน่อยนึงนะคะ เป็นการทำงานแบบสะท้อนแสงยิงเลเซอร์ออกไปนี่แหละนะคะ ก็ทั่วไปเขาก็จะใช้แบบนี้ ส่วนอันที่สองเขาเรียกว่าเป็น linear imaging เด็กๆขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้นิดนึงว่าถ้าเป็นประเภทนี้ เครื่องมันจะมีการใช้เลนส์รับภาพเหมือนกล้องถ่ายรูปค่ะ แพงกว่าตัว CCD ขึ้นมาหน่อยนึง สามารถที่จะอ่านบาร์โค้ดที่มีขนาดเล็กได้ อ่านได้ดีและเร็วกว่าแบบ CCD นะคะ ส่วนอันต่อมาตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบ laser scanner ค่ะ แต่ laser scanner ตัวนี้มันมีการใช้แสงเส้นที่เป็นเลเซอร์เนี่ยนะคะ2ถึง10 เส้น อย่างที่อาจารย์บอกเด็กๆว่าเวลาอ่านบาร์โค้ดต้องอ่านในแนวตั้งหรือขนานใช่ไหม นี่เลยค่ะ เวลาอ่านเนี่ยเส้นของเลเซอร์ต้องตัดขนานกับบาร์โค้ดแบบนี้ หรืออาจจะทะแยงได้นิดนึง ยังพอให้อภัยยังพอรับได้ยังพออ่านได้ แต่ถ้าเราให้แสงมันขนานแบบนี้ ดิ่งอยู่กับบาร์โค้ดแบบนี้อ่านไม่ได้นะคะ อันนี้คือเป็นเลเซอร์แบบสแกนเนอร์ที่ได้ไม่เกิน 10 เส้น แต่มันมีอีกแบบหนึ่งแบบนี้ เรียกว่าเป็น multi linear laser scanner นะคะ
เออกูกำลังหมุนไป
มีเส้นเยอะมากทำให้สามารถที่จะอ่านบาร์โค้ดได้หลายทิศทางเลย
ซึ่งแม่งช้าสัส
แต่เครื่องพวกนี้ราคาสูง ส่วนใหญ่บริษัทเขาไม่ลงทุนถึงขั้น multi linear scanner หรอก เขาก็จะใช้ประมาณ CCD หรือ Imaging หรือว่าเป็น laser scanner ปกตินะคะ พวกนี้คือเครื่องอ่าน พอมีเครื่องอ่านก็ต้องมีเครื่องปริ้นนะคะ เครื่องปริ้นเนี่ยหลักการเดียวกันกับเครื่องปริ้นเอกสารทั่วไปเลย อันนี้จำไม่ยากเลยนะคะ ก็คือมีเป็นแบบ dot ก็คือเป็นแบบหัวเข็ม เครื่องปริ้นแบบหัวเข็ม แล้วก็เครื่องปริ้นแบบเลเซอร์ เครื่องปริ้นแบบหัวเข็มนะคะ หลักการทำงานของมันเลยก็คือว่ามันจะใช้หัวเข็มเนี่ยจุ่มลงไปในสี
ซินดี
แล้วก็ค่อยมาจิ้ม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 ลงไปบนกระดาษของเรา
้ ซินดี้ในหลังตู
เวลาพิมพ์มันจะมีเสียง เด็กๆเคยได้ยินเครื่องปริ้นใบเสร็จไหมแอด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 อันนั้นแหละ มีพ่อแม่ใครชื่อแอดไหมคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่า
ว่าจะไม่
นั่นน่ะ มันจะมีเสียงค่ะ ถ้าเป็นแบบหัวเข็มแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบเลเซอร์ค่ะ ปืดออกมาเลยลูก เบามาก เสียงเบามาก แล้วก็ใช้วิธีการดูดหมึกเอา ดูดหมึกเข้าไปใน rolling พวกนี้หรือว่าเป็นลูกลื่นเนี่ยนะคะ ที่เป็นลูกล้อกลมๆเนี่ย เขาก็จะลื่นเขาเรียกว่าอะไร ไถลงไปบนกระดาษของเราเนี่ยแหละนะคะ ให้เกิดตัวอักษรตามที่มันเซตมาว่าจะให้พิมพ์อะไร ใช้หลักการของไฟฟ้าสถิตทุกอย่าง จะไม่มีเสียงเลยเสียงจะเบามาก จะไม่เหมือนกับว่าตัวที่เป็นหัวเข็มนะคะ ก็คือเป็นหลักการเดียวกันของเครื่องปริ้นงานทั่วไปแหละ เป็นแบบมีเข็มกับเป็นแบบเลเซอร์นั่นเอง การทำงานหลักการทำงานของบาร์โค้ดตรงนี้เด็กๆต้องจำได้เลยนะคะ
โอ้โหเหี้ย ตีแรงมากเลยกู
การทำงานของมันจะทำตั้งแต่การยิงแสงออกไป พอยิงแสงออกไปปุ๊บแสงจะต้องตกกระทบเข้ามา
กูแม่งเห็นเช้า
การรับแสงสะท้อนที่มาจากตัวบาร์โค้ดเนี่ยก็จะใช้หลักการของการตกกระทบของแสง ยิงแสงออกไป แสงสะท้อนกลับมา พอแสงสะท้อนกลับมาปุ๊บเขาจะเปลี่ยนปริมาณแสงที่สะท้อนกลับนี่แหละ นะคะ ปริมาณแสงในที่นี้ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับเส้นมืดกับเส้นสว่างที่อาจารย์บอกไงคะ มืดมากมืดน้อยทำไมเส้นสีดำของบาร์โค้ดบางเส้นผอมผอมบางเส้นอ้วนอ้วน เวลาเรายิงตกกระทบไปเนี่ยปริมาณแสงที่มันไม่เท่ากันพวกนี้ค่ะ มันจะทำให้เราทราบได้ว่ามันคือตัวเลขอะไรนะคะ มันก็จะมีปริมาณแสงที่สะท้อนกลับมาเนี่ยเราก็จะต้องสะท้อนกลับกันไปมาแบบนี้ ใช้ผ่านสัญญาณที่เป็นทางไฟฟ้าต่างๆนะคะ แล้วก็มีการแปลงคลื่นสัญญาณพวกนี้เข้าไปในคอมพิวเตอร์เพื่อถอดรหัสต่างๆออกมานะคะ ก็ สำหรับบทนี้เนี่ยออกข้อสอบตอน final เนี่ยเกือบจะทุกหน้าเลยเอาจริง นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยจะมาแนวให้ว่าออกทุกหน้าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกแบบไหนถามในลักษณะใด เดี๋ยวอาจารย์จะแนวให้อีกทีหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวให้ดูคลิปก่อนแล้วก็จะแนวข้อสอบ midterm เราสอบกันวันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ข้างหลัง 20 กุมภาคือพุธหน้าแล้วนะคะ วันพุธหน้าตอนเช้าไม่ต้องมาเรียน ไปเจอกันที่ไหน จำได้ไหม ตึก 3 101 B boy
เดี๋ยว พุธหน้าสติวไม่ใช่เหรอ
ตึก 3 101 B boy ห้องเนี่ย ตึก3ตรงข้ามตรงนี้พอดี ห้องเนี่ยมันต้องเดินเข้าไปในตัวตึกก่อนนะคะ เด็กๆหันหน้าเข้าตึก3ใช่ไหมพอหันหน้าเข้าตึก3เดินเข้าไปในตึก3ปุ๊บซ้ายมือเป็นร้านเอกสารใช่ไหมคะ ขวามือมันจะมีซอยแรกก่อน มันจะมี2ซอยใช่ไหมซอยแรกกับซอยหลัง ซอยข้างหลังถัดไป เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาซอยแรกเลยค่ะ เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงเข้าไป มันจะมีห้องใหญ่ๆแอบอยู่ทางขวามือ เรียกว่า 3-101 B boy นะคะ ไปสอบ standby 5โมงนะ พอถ้าอาจารย์จัดห้องสอบอะไรเสร็จ5โมงครึ่งอาจารย์จะให้เข้าเลย จริงๆ คือเขียนไว้ว่าเริ่ม6โมงใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเร็วอยากกลับบ้านไวอาจารย์ก็จะให้เด็กๆเข้าสอบก่อนเลยนะคะ ข้อสอบอ๋อเดี๋ยวว่าจะให้ดูคลิปก่อนเราดูคลิปก่อนค่อยดูข้อสอบ ก็อย่าลืมเนาะวันนั้นน่ะ คืออาจารย์กลัวเด็กขาดสอบมาก เดี๋ยวจะแจ้งผ่าน Facebook อีกทีนึง ไม่รู้ Facebook อ่ะ จะเห็นกันหรือเปล่าเด็กบางคนก็ไม่ add อาจารย์ แต่ก็ อยากจะให้ add เพราะว่าอยากให้เห็นว่าบางทีอาจารย์ก็จะประกาศอะไรของอาจารย์อยู่ในนั้นเรื่อยเปื่อยนะคะ มันก็จะเห็นได้ทั่วๆดี
世界突然变得好安静，只剩心跳的声音，坚定了我爱你的决心，此刻你就是唯一。世界突然变得好安静，不敢用力的呼吸，因为我害怕这是梦境，不小心会惊醒。